สวัสดีครับปาโกสุริโยบานทาครับพี่น้องครับ จบแล้วครับผมสำหรับค่ำคืนนี้ครับ อยู่ที่โคราชครับพี่น้องครับ โคราชสวยงาม
ไอ้ไปได้ไอ้ถ้ารู้แม่
ขอติดตามในเด้อพี่ อยู่โคราชบ่จ้ะ แม่ ขอติดตามในเด้อ ตาเหล่าจ้ะลูกกระน้ำไปหาแม่อยู่ แม่นแม่นจ้ะ
แฟนคลับครับพี่น้องครับ น่ารักว่าสัตว์
ล้างเราด้วยเราเรารู้แล้วเรารู้แล้ว
มาเนาะคนน้อยเนาะมันนี่มานะ
อัพลงช่องหลายวันแล้วเนี่ย
มามามาแพ้วแค่จะถ่ายให้
รีบมาถ่ายรูปก่อนเร็ว
เดี๋ยวเขาปิดไฟก่อนดิ
ๆเขาจะถ่ายหรือไม่ถ่าย
ให้ฟังได้
เร็ว
เป็นอย่างน้อ
ไม่มีคลิปเลยอัพลงช่องเลย
เอาดิเอา
หัวกันแล้ว
เออ
ไล่ของหัวกันแล้ว
ออกซับหัว
มาไล่ของหัวกันแล้ว
ถามลูก จะว่าหายไปก่อน
เออ
เดี๋ยวแค่นั้นอีก
มาถ่ายรูปให้หนูก่อน
ไปไหนแล้ว
พี่ถ่ายรูปให้ก่อนได้ไหม แต่ว่ามันเยอะอ่ะเราต้องถ่ายทีละอัน
เยอะจังมาอะไรเยอะ
เราต้องถ่ายทีละอันไหม มันจะได้ใส่ใจ เอฟ ซี
โอ้แค่ไหนเขาก็รู้อยู่ว่าเราใส่ใจเนี่ยหนูก็ทำแบบนี้
พี่จัดให้หนูได้ไหมพี่จัดให้หนูเด้อ จะนึ่ง เป็นอย่าง นั่ง
อันนี้ไม่ต้อง
อันนี้ไม่เห็นชื่อเอาชอบ นี่แหละ
โอ้ยไอ้จัดให้แต่งให้ได้แล้วได้รูปบานอยู่ คุณพ่อแม่ เอฟ ซี ขอบคุณ มาลัยบ้านฮักขอบคุณมาลัยในไลฟ์สดนะครับจากพ่อแม่ทุกท่านนะครับ
คะแนนเต็มข้อเลย คะแนนเต็มข้อ ถ่ายครับน้อง
ให้หนูดูก่อนได้ไหม
เก่งเก่งเก่ง ถ่ายคลิปแปดนาทีก่อน
น้องใช่ไอ้ เป็นได้ใช่เนาะ
สวัสดีครับสวัสดีช่องนักเที่ยวและคน OFFlClAL นะครับป้าเจอลาแล้วโอ้ยคืองานเพจเจ
รับแพงได้ยัง
ตัวจริงกับงานแบบนอน เพิ่งเคยเห็นนะนี่ตัวเตอร์ลาน่ะว่า
ฮักแพง ถ่ายคลิปเรื่องพี่หน่อย
ไหน
ถ่ายเป็นคลิปเรื่องให้หน่อย
อะไร
ป้าด
ถ่ายคลิปถ่ายเลยถ่ายเลย
มีบอมาหน้าตัวจริงน่ะ
สวัสดีครับเสร็จงานแล้วรับจ็อบเสริมครับ
รับจ็อบบัตร
เออ
ไปแล้วไปแล้ว
แกเข้าไปแล้ว แกเข้าไปแล้ว
มันใส่รถเก๋งไม่ได้ได้ลูกกัน
เอา กระป๋องเป็นดารา
หมอลำอย่างนั้นเสียงจะรัดบอก
ฮะ
เสียงแม่อันนี้หมอลำเสียงจะรัดบอก ถ้าเพื่อนที่เป็นคนที่สวย
แม่แม่เดี๋ยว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 ฮักแพงเอซีรอเต็มเลยโอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อรางวัล
เนาะ ทำให้มันดี
อันน้องฮักแพงมันอะไรจะดึงน้องฮักแพงเด้ออย่าดึงน้องฮักแพงเด้อแม่เด้อพ่อเด้อ
เอาแม่คือแบบว่าไอ้มาอะไรจังสั้น
เอาแม่
เอา
จะจะบาดไปเลยเอา
คือแบบว่าลงตั้งอันลงตั้งหนาแขนทุกคนลง
ตัวไหน
น้องฮักแพง
นี่
อืม
ร้องเพลงเพราะมากปราเมพี่บา พี่มานะทำไมหล่อจังอ้าวกูมาใจสั่น
พี่มาแล้วทำไมไม่ลงผิวให้มันทั่วกัน ยอมยอมไป
ขอบคุณแม่เด้อแม่เด้ออันเงินนี่สิเก็บไว้ได้บ่บุ
หยอกฉันอีกไงเธอด่าฉันก็ได้ แม่ ด่าฉันก็ได้แล้ว
อืม อืม <laughs> ครับผม อ้าว ฟัง เอฟ ซี เพิ่นเว้าถึงเด็กน้อยสองคนเนาะเด็กน้อยอิหยังเก็บเงินเก่งแล้วว่ะ พี่น้องครับลงฮ้านแล้วพี่น้องครับ <laughs>
วิ่งไปแล้วก็จะผ่าลงจะได้จะได้คลิปเดียวเร็วๆ
ลงจากเวทีแล้ว
ลงยี่หลี ได้ไอ้มาเห็ดหน้าเห็ดเบิ่งก่อน
ฮักแพงกับมานะทะเลาะกันหลังเวที
เออ เออ เออ
อย่าทำ
ได้คอนเทนต์แล้ว
พี่ติ๋มจะเอาไปลง
ช่วงนี้พี่ติมพักก่อน
หายไป
อือ
เอามาไหมก่อน
<laughs>
เจอกันแน่เลยเชฟดีกับพี่ติ๋มจะตัดแน่นอน
เดี๋ยวพี่ทิ้งว่าเป็นโผล่ไอ้ตู้เนี่ย เขาต้องเป็นแฟนตัวยงเนี่ยครับเลย เอฟซีตัวยงเลย
เราเต้นแล้วพี่น้อง
โอ้ลงไม่เกินห้านาทีโผล่อินสตาแกรมเลยเนี่ย
<laughs> หยอกกันแล้ว บรรยากาศหลังฮ้านพี่น้องครับ
นั่นกระสอบกระสอบกระสอบขอบคุณครับแม่กระสอบเต้น
พ่อถ้าพี่
อ่าแม่แม่แม่ปากหัว
พี่ตันถ่ายมาอะไรให้หน่อยได้ไหมคะ
พี่ซันกำลังเก็บของอยู่
โอ้ยพี่ซันเช็ค
เอามามาเร็วๆคันไหนถอดตัว
นี่จะถ่ายทีละพวง
เออมา
มันจะได้เป็นการใช้
ที่พวงมะนาว
เดี๋ยวนะพี่ หมดยัง
นัดเรางานอีหลีเนาะเจเนี่ย
เย็นนี่บอก
เออโอ้ยเจอลานแล้วก็บ่ยื้อบ่ยัง
ไอ้ไอ้เติมหน้าให้เรื่อยๆเนาะ
หนึ่ง หนึ่งสองสาม มันย้อนแสงหนูต้องขยับมาทางนี้มันโดดไปข้างหลัง โอเค หนึ่งสองสาม โอเคค่ะเขียนเลย
พ่อต่อไปค่ะ พ่อพ่อพ่อ
ดูได้เท้า เจ้าก็มาเอา
ถอดถอดยากเนี่ย เราต้องท่ายที่เล็บพ่วงครับพี่น้องส่ง เอฟ ซี ส่งพาร์คเลยครับ มาไล่แม่ง มาไล่ไล่สดมาไล่
สาม
ก็ต้องอันนี้สองพันคะแนน
หนึ่งสองสาม
ขอบคุณกำลังใจหน้าเวที
หนึ่งสองสามแป๊บนึงนะหนึ่งสองสาม หนึ่ง สองสาม โอเคครับ
ขอบคุณค่ะเจ๊
เสร็จแล้วเหรอ
ครับพี่น้องขอบคุณทุกการติดตามครับปาโกสุริโยบานทาครับพี่น้องครับอัปเดตสถานการณ์ตอนเตล่าสยบ
มาถ่ายกัน
วัดสุริยาเยนครับพี่น้องครับโคราชครับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับครับพอกันไม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ